ไม่ต้องเอาอะไรมาก กูรวยมากๆขึ้นอันดับทำเนียบใหญ่อยู่มากๆรวยมากเท่าไหร่นี่แหละยิ่งยอดแค่นี้ก็ตายแล้ว ชัดเจนไหม คุณรวยไม่มี limit เลยเนี่ยต้องขึ้นเบอร์หนึ่งเรื่อง ใน top 5 top 5 top 10 อะไรของคุณอีก แค่นี้คุณก็ตายแล้ว ดูดได้ดูดไปดูดเอาได้เอาไปแล้วก็ขึ้นทำเนียบโชว์กันอยู่นั่นแหละ แล้วเขารู้ตัวที่ไหนว่าเขาเองเขา ขายขี้หน้าเปล่าเลยเขาบอกเขาได้หน้า เห็นไหมมันกลับกันสิริมหามายา เขาขายขี้หน้าเขากลับว่าเขาได้หน้า หน้าอายเขากลับว่าโอ้ยหน้าโชว์ เห็นไหมมันอย่างเงี้ย ซึ่งมันยาก